สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีกันทุกทุกท่านนะครับผมนะครับ <laughs> วันนี้เนี่ยมานั่งกับคุณพ่อทองแหล่ครับผมนะครับ เป็นยังไงบ้างงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วมีใครมีโชคมีลาภบ้าง
คงจะมีอยู่มั้ง
ฮะ
คงจะมี คงจะมีเยอะอยู่หรอกถ้าคนไหนซื้อนะ
คงจะมี อืม ก็ได้ได้มีโชคมีลาภกันไปนะครับ อย่างงวดที่แล้วเนาะมี ปู่ผ่านที่ดูตรงแก้มตรงขอนไม้ตรงแก่นขามพันปีอะ
เออเออ
เก้าห้า
โอ้โหเต็มเต็มเลย
เต็มเต็มแล้วก็ แม่ยาย ตะเคียน เอ้ยไม่ใช่ แม่ตะเคียน ยายลำตะคอง
เข้า
สามสี่เก้าห้า
สามสี่เก้าห้า
มีสามมีสี่มีเก้ามีห้าบางท่านนะเขามาหาว่าเราอะไปเขียนโอ้โหไม่เนียนเลยอย่างนี้เขียนทะเลขชัดเลย
ทำไมเขียนแม่นงั้นน่ะ
เออถ้าให้ผมเขียนนะผมจะเขียน <laughs> อย่างเงี้ยคือมันเขียนแม่นซะขนาดนี้นะมีสามมีสี่มีเก้ามีห้าแล้วก็คือจะอธิบายว่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่าจุดตรงที่ที่เดิมของเจ้าแม่ตะเคียน ลำตะคองยายลำตะคองว่าตรงนั้นที่เราจะเห็นมันเดิมไหมแต่เห็นชัดนะไอ้เก้าห้าสามสี่เก้าห้าก็ชัด นะครับแต่เก้าห้ามันไม่ชัดแต่สามสี่จะชัดมากกว่าแต่มีสามสี่มีเก้ามีห้าแล้วก็ตรงที่ผมรูปแป้งของอ่าเจ้าแม่ตะเคียน ยายลำตะคองนะครับก็บางท่านก็เห็นเป็นสามห้าบางท่านก็เห็นเป็นสองห้าบางท่านก็เห็นเป็นแปดห้าบางท่านก็เห็นเป็นเก้าห้า นะแต่ที่จริงเนี่ยพวกผมก็เห็นก็เห็นเหมือนเหมือนกับท่านแหละนะครับก็บางท่านก็เห็นไม่เหมือนกันผมถึงบอกว่าคนเราเนี่ยเห็นไม่เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ย จะมีเอ้ยแล้วก็จะบอกว่ามีตรงไหนเข้าบ้าง ปู่พานเนาะ
ปูพานเข้า
เจ้าแม่ลำตะคองแล้วก็พีคตรงไหน วัดป่าบ้านเรา
วัดป่าบ้าน
วัดป่าบ้านเราเนี่ยคือที่พ่อไปส่องวันนั้นใช่ไหม ไปส่องตรงต้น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 อะไรต้นกระบอกเนาะ
ต้นบก
ต้นบกพ่อบอกว่ามันมีสามมีเก้านะพ่อนะมีเขาเห็นกันเจ็ดสามเก้าแปดสามเก้า ถ้าไม่เจ็ดก็แปดข้างหน้าที่เราเห็นกัน
มันมีมันดูย้อนหลังได้
อ่า ใช่ดูย้อนหลังได้ครับผมมันมีแปดสามเก้าหรือเจ็ดสามเก้าที่เห็นกันนะชัดๆนะครับแต่เห็นชัดมากๆวัดป่าบ้านเราเข้าเต็มๆเลยนะครับอ่าเข้าเต็มๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปที่วัดป่าบ้านเรานะครับเพราะว่ามีคนมาร่วมทำบุญด้วยคือคุณพี่ อ่าอะไรนะคุณพี่ กุลนวดีนะครับคุณพี่สุมาลีนะครับเพราะว่าเขาจะร่วมทำบุญด้วยนะครับเพราะว่าให้ผมไปที่วัดป่าบ้านเรานะครับท่านไหนอยากจะสนใจร่วมทำบุญด้วยกันก็ อ่าได้นะครับผมที่วัดป่าบ้านเราเพราะว่าผมจะไปอ่าหลังจากลงคลิปนี้ก็จะไปที่วัดป่าบ้านเรานะครับเอาวันนี้เนี่ยจะมีอะไรมานำเสนอต่อรู้ไหม ไอ
ตามต่อ
ตามต่อกับ เลขทับทิมยายเงี่ยมนะครับนี่ อันนี้คือ ของลวก <laughs> งวดที่แล้วครับผม
ไม่แท้กิน
อันนี้แม่แต้จัดการเรียบร้อยแล้วครับผมแม่แต้กินทุกทีออกทุกครั้งเลยเหมือนมะม่วงเนาะมะม่วงที่แม่แต้เขาไป กินน่ะก็ออกทุกครั้งอันนี้ครั้งที่แล้วแม่แต้ก็กินนะครับ ครั้งที่แล้วก็นี่ไหม เก้า นี่ถ้าไม่หกก็เก้าแล้วก็ข้างบนเนี่ย เนี่ยข้างบนนี่แม่แต้เสยไปแล้ว <laughs> <laughs> แม่เต้บางอาจเสยไปแล้ว ตรงเนี้ยมันจะมีมันจะมีหกมีห้าแล้วก็มีเก้าหกกับเก้าตัวเดียวกันนี่ตรงนี้ห้าที่เห็นกันตรงนี้แล้วก็มีสองตรงเนี้ยนี่ตรงนี้สองแล้วก็มีศูนย์ตรงนี้แล้วก็ที่บอกว่ามีเก้าตรงนี้นะเลขทับทิมยายเงี่ยมเข้า เดี๋ยวเรามาตามต่อกับเลขทับทิมยายเงี่ยม ซึ่ง เมื่อเช้าผมไปหายายเงี่ยมไปบอกว่ายายเงี่ยม ไอ้เลขทับทิมยายเงี่ยมเข้าเด้ของแม่เข้าเด้เอาบ่ แม่ก็ไม่รู้แล้วว่าว่ามันเห็นเห็นเป็นมีเลขแล้วเมื่อเช้าก็เลยไปหายายเงี่ยมดูยายเงี่ยมกำลังอ่า เหมือนคนแก่ก็คือคนเสร็จในคนขอนะ
เยอะไหม
ฮะ
เยอะไหม
มันมีอยู่ไม่กี่ลูกมีอยู่ประมาณหกเจ็ดลูก
จะได้
น่าจะหก
จะได้ประมาณอีกกี่งวด
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเห็นเห็นแกกำลังกำลังเนี่ยแกเขาเรียกอะไรนะ
ปั้นหลอดเออก็เก็บ
ปั้นผ้าไหมปั้นผ้าไหมแบบปั้นปั้นไหมปั้นไหมปั้นไหม
ปั้นไหม
เออแกว่าเออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปยิบให้ ก็ผมก็นั่งรอยายเงี่ยม
มันอยู่สวนแก
เออ มันอยู่สวนแกแล้วผมก็
สวนหลังบ้าน
ก็เลยว่าเอาที่มันมีเลขเด้อก็เลยว่าอย่างงี้ที่ให้มันมาฝากท่านผู้ชมเด้อ แกก็ไม่รู้ว่าจะมีไม่มีแกก็เด็ดมาให้เลยแต่พอแกเด็ดมาให้เสร็จปุ๊บ
ชัดมาก
ชัดมากๆกับลูกนี้นะครับสามตัวเลยแหละ ชัดเหมือนอย่างนี้เลย
เออชัดพอๆกับลูกนี้
อย่างนี้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อกับเลขทับทิมยายเงี่ยมของงวดวันที่สิบหก อ่าตุลาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับแล้วก็แล้วก็จะมีอะไรฝากท่านผู้ชมบ้างได้ได้ยินว่าคำนวณเลขแม่นนี่ คืออะไร
ก็ไม่ไอ้งวดที่มันออกเอ่ออะไรนะแปดสามเหรอ
อืม อืมอืม
ก็ลองคำนวณดูว่า
อืม
คำนวณเล่นๆ
อืม
ไม่ได้ซื้อหรอก
อืม
ก็ ก็สงสัยจะเข้าอยู่
ครับคำเล่นๆก็เอางี้ก็แล้วกัน
คำนวณเล่นๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายทีละคลิปมาตามต่อกับคุณพ่อทองหล่อเดี๋ยวให้คุณพ่อทองหล่อคำนวณกันเห็นๆเลยเพราะว่าแกลองคำนวณกันก็คือลองคำนวณเล่นๆว่าของงวดที่แล้วงวดแกคำนวณไว้สองสามงวดแล้วคำนวณไว้สองสามงวดว่าเอ้ย
เข้าทุกงวด
ว่ามันเข้าจริงหรือเปล่าเข้าทุกงวดจริงๆ ผมก็มาดูแกคำนวณแต่ไม่ใช่สูตรปลาตะเพียนเหมือนอาจารย์เลื่อนเด้เป็นสูตรใครสูตรมันนะครับอ่า จะจะเอาสูตรแบบไหนล่ะ <laughs> มีหลายสูตรอะ <laughs> นะครับผมเอาเอาตามนั้นแหละเดี๋ยวค่อยมาดูอ่าคลิปคุณพ่อทองหล่อนะครับไอ้สำหรับเลขคำนวณคุณพ่อทองหล่อนะเดี๋ยวเรามาตามต่อเพราะว่าแกลองคำนวณดูเฉยว่ามันมันตรงกันมากๆแล้วว่ามันเข้าทุกงวดงวดที่แล้วเข้าเหรอ เข้าไหนบนล่าง
เข้าบนล่าง
<laughs> เข้าบนล่างโอเคเอาเอาตามนั้นครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมนะแล้วก็ ช่องหนุ่มอาร์มคนเก่าด้วยมาติดตามกันไว้เพราะว่าผมจะทำทั้งสองช่องนะครับจะได้มีไปลงคลิปทางนู้นบ้างเพราะช่องนู้นช่องนู้นไม่ลงเลยแต่ไม่เป็นไรแต่ว่าติดตามกันไว้ก็ดีจะได้ไปเจอกันที่นู่นด้วยแล้วก็ อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมนะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่คนไหนยังไม่ติดตามไปกดติดตามกันไว้เลยเพราะว่าท่านไหนที่ชอบอ่าพาไปขอโชคขอลาภขอแต่ละศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละศาลแต่ละที่ ที่พาไปขอนะครับกดติดตามกันไว้เลยนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวมาชมคลิปกันครับ เดินหนีเฉย โอเคครับ อ่ะ โอเคนะครับผมก็นี่ครับ ลูกทับทิมลูกที่สองของงวดที่สองงวดแรกเข้ามาแล้วนะครับตามต่องวดที่สองทับทิมยายเงี่ยมนะครับผม ทับทิมยายเงี่ยมจะให้แบบไหนตัวไหนชัดเหมือนของงวดที่แล้วเลยนะครับงวดที่แล้วได้ให้ให้เข้าห้าเก้า เก้าห้ามีหกมีเก้าด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราตามต่อกับเลขทับทิมยายเงี่ยมนะครับก็ถึงบอกว่าให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็จะบอกว่าผมเขียนอีกล่ะนะครับผมเออ อันนี้ก็ต้องดัก ดักคอไว้ก่อนเลย <laughs> นะครับเพราะว่าเมื่อเช้าไปหาแกแกกำลังปั่นไหมอยู่นะครับอ้าวโอเคนี่ครับนี่ครับผมอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ครับ ชัดมากๆเลยครับผมนี่ครับเดี๋ยวถูให้ดูเลยนะครับถูแรงๆเลย อืม อืม นี่แหละครับมันเป็นอย่างนี้เลยครับผม
ยิ่งถูยิ่งชัด
ยิ่งถูยิ่งชัด กับมันร่อยใหม่เนาะ
อืม
เป็นไงหวานผมปะหวานอยู่เนาะ
อืม
อืม ทับทิมหวานอยู่ นี่ครับไม่ต้องบอกอะไรคือเกล็ดเห็นเห็นครับ นี่ครับเกล็ดเห็นเห็นเลยนะครับทับทิมยายเงี่ยมครับผม อืม ดูนะ นี่ตรงนี้เกล็ดเห็นเห็น นะครับเกล็ดเห็นเห็นเลยยายเงี่ยมไปเก็บไม้ผมกับมือครับผมเพราะว่านั่งรออยู่ที่ในบ้านแกเพราะแกต้องเข้าไปสวนไปเก็บมาให้ครับ อ่า นี่ครับตรงนี้ก็ไม่รู้อะไรนะเหมือนห้า เหมือน เหมือนสามหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับดูลายนี้ ดูนี้นี่ก็เหมือนห้า ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นละแงกนี้นะละแงกนี้ก็เหมือนหนึ่งครับผม อืมถ้าไม่หนึ่งก็เจ็ดอะไรมันออกหัวแต่นี้เจ็ดชัดเจนนะพ่อเนาะ เจ็ดชัดเจน
ตัวมันเริ่มเลย
อืม เจ็ดชัดเจนเลยนะครับ
ตัวทอสร้าง
แล้วก็แล้วก็ตรงนี้เนี่ย นี่ครับ เหมือนหนึ่งสี่ถ้าไม่หนึ่งสี่ก็เจ็ดสี่ครับผมนี่ครับ ทับทิมยายเงี่ยมครับผมนะครับ
ก็แล้วแต่ใครจะมองเห็นตัวอะไร
อืม โอ้ยชัดจะพอของเพิ่นไหม อืมมันใหม่มันยังไหมเนาะ เรียกยางชัดเลยเรียกเป็นงาม นะครับ เจ็ดสี่สี่เจ็ดครับผม ตรงนี้ดูถ้าดูลายขีดอย่างนี้ก็เหมือนเป็นหนึ่งห้า หนึ่งห้าสามหรือเปล่าหรือหนึ่งห้าแปด นะครับ อืมกับทับทิมยายเงี่ยมนะครับผม อืม เห็นไหม นี่แหละคือของจริงครับ หวานอยู่บ่พ่อ หวานอยู่เนาะ
มันบ่มันบ่แม่นมันก็อมเปรี้ยวอมหวาน
อมเปรี้ยวหวานบ่เสียบๆเนาะไม่แต่กินก้อนเป็นเลือนไปแล้วล่ะไม่
อืม อมเปรี้ยวอมหวาน
เมื่อเมื่อกี้ที่ชี้ให้ดูไม่แตกแกเหลินไปหมดแล้วนะอ่าเมื่อกี้ไม่แตกแกเหลินไปนะน่ะ ชัดจะพอเนาะ ชัดอีหลีเหล็กเพิ่นนี่ ชัดจีดี
แท่นหมกม่วง
บักม่วงบักม่วงหมดไป
เบอร์แล้ว
หมดแล้วอ่าโอเคบักม่วงก็คือมะม่วงยังไม่มีนะครับต้องมีเป็นหน้าๆมันนะครับผมมะม่วงหมดแล้วนะครับ
อันนี้ มะม่วงสองตัวแทนมา
ส่งตัวแทนมา <laughs> อืม อืม เจ็ดชัดเจนพองามงามเลยเจ็ดงาม อืม ก็ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ ผมจะปีนด้านนะปีนด้านมันก็ไม่มีนะครับมีแต่รอยดำๆด่างๆเงี้ย นี่เห็นไหม อืมเนี่ย มันไม่มีแล้วครับ มีเป็นประมาณนี้ เนี่ยผมถูเลย อ่ะ อ่ะ กดยังแห้งแล้วเนี่ย อืมเหมือนเดิมครับ ทับทิมยายเงี่ยมครับผม เห็นไหม นี่แหละครับ เดี๋ยวมาลองตามต่อกับเลขคำนวณของคุณพ่อทองหล่อนะครับผมนะครับ แกค่อนข้างจะคำนวณออกจะมาทุกงวดเลยนะเข้าทุกงวดเลยเนาะที่ที่คำนวณย้อนย้อนหลังมาเนาะ
ทุกงวด ทุกงวด
เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูนะครับ คลิปต่อไป นะครับ หลังจากไปถ่ายคลิปที่วัดป่าบ้านเหล่าก่อนเพราะว่า วัดป่าบ้านเหล่ามีคุณพี่อ่า คุณพี่สุมาลีคุณพี่กุณนวดีนะครับผมนะครับซึ่งเขาได้มาร่วมทำบุญด้วยนะครับผมนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะครับ ก็ท่านไหนอยากจะสนใจร่วมทำบุญที่วัดป่าบ้านเหล่านะครับผมนะครับผมจะได้ไปถ่ายคลิปพรุ่งนี้นะครับผมนะครับ เอา โอเคนะเอาแล้วพ่อเห็นอะไรมาดูดิเอาดูหน่อยว่าเห็นอะไรบ้าง อ่าพ่อต้องรอดู อ่าเห็นตัวไหน เอาใจเจ้าของมึงเห็นตัวไหนเอา
อันนี้ห้าสาม
ห้าสาม
มีห้าสาม
อืม
อันที่ที่พ่อเห็นนะ
อ่า
มีห้าสาม
มองดำๆมันไหม
ไหนตรงไหนดำ
นี่ดำๆมันนี่เก็ตเดียวเห็นชัดๆเลยว่าเราไปว่าเมืองอื่นเลย
โอ้เกตอะไรวะนี่เกตสี่
อืมเก็ตซี่แล้วคักๆแล้ว
<laughs> เออเสื้อชัดเจนมาก
อืม มันก็เป็นเหมือนงวดที่แล้วอ่ะ
อืมเหรอ
อืม
เกตสี่
อืม
โอ
ห้าสาม้
ห้าสามเกต
แล้วก็ตรงนี้เหมือนคล้ายๆหนึ่งนะถ้ายาวๆไป
จะใช่ใช่ใช่
หนึ่งห้าสามเหมือนเจ็ดสี่
อืมโอเค
ฮะ
เราเรามองไอ้ที่ตัวที่มันชัดก็แล้วกัน
อืมโอเคครับ ฮะโอเคแล้วมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมบ้างที่บอกว่าจะคำนวณให้เลขให้ดู
เดี๋ยวจะคำจะให้คือ ไม่ถ้ามันเข้าก็อยากจะแบ่งให้ไปเสี่ยงดู
แบ่งปันอืมแบ่งปัน
แบ่งปันให้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดู
อืมครับ
เดี๋ยวจะหาว่า ไม่บอก อืม
<laughs> ก็ให้ดูเอานะครับให้
ให้ดูเป็นแนวทางไป
ให้ดูเป็นเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมนะครับก็ไม่ได้ว่าให้มาเชื่อเด้ก็คือก็ แล้วแต่คนเชื่อก็คือไม่ใช่มาเชื่อคือไม่ไม่อนุญาตให้ไปทำอะไรอย่างอื่นให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆว่าคือเปรียบมาเปรียบเทียบกันว่ามันเข้าหรือไม่เข้าเฉยๆประมาณนี้นะพอนะ
ใช่ใช่
อืมโอเคนะครับผมอ่ะโอเคครับ อ่ะ โอเคนะครับผมนะครับก็ อย่างที่ทุกท่านได้ดูไปแล้วกับเลขทับทิมยายเงี่ยมที่ได้ให้โชคของงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วเด่นเข้านะครับทับทิมยายเงี่ยมนะครับหกห้าเก้าห้ามีหมดเลยนะครับผมมีเก้าห้ามีห้าเก้าเพราะว่าเลขมันเรียงเรียงกันนะครับก็ต้องดูให้ดูให้เป็นแนวทางเพราะมันเป็นผลไม้ที่แปลกครับผมก็เหมือนมะม่วงนั่นแหละนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูต่อกับคุณพ่อทองหล่อนะครับที่คุณพ่อทองแหล่แหละ ที่เอ่อจะคำนวณเลขให้ดูเพราะว่าแกเคยคำนวณย้อนหลังมาแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้ก็ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเอานะครับกับเลขคำนวณคุณพ่อทองหล่อนะครับก็โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทางช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ ไปกดติดตามกันไว้เลยเดี๋ยวจะได้มีการไลฟ์สดกลางคืนไปไปขอโชคขอลาภกับศาลปู่ต่างๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อ่าจะคอยต้อนรับพวกเรานะครับผมนะครับเอาอย่างเลขแม่ยะมอมก็เข้านะแม่ยะมอมก็มีเจ็ดมีเก้ามีสองข้างล่างมีหนึ่งมีห้ามีศูนย์เก้าห้าห้าเก้าตรงกันเลยตรงข้ามกันเลยครับผมนะครับก็ให้ดูเอานะครับผมนะครับดูเป็นแนวทางเอานะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อกับอ่าศาลต่างๆที่อ่า ขอโชคขอลาภแต่ละพื้นที่เดี๋ยวไปดูแล้วก็อ่าแล้วก็ศาลปู่ดำด้วยที่ผมจะไปขอโชคขอลาภศาลปู่ดำอีกหมู่บ้านผมนะถัดไป ประมาณ สองสาม กิโลไม่ใช่ปู่ดำวัดป่าบ้านเรานะปู่ดำตรงนี้เพราะว่าไม่ได้ไปขอท่านนานแล้วนะครับโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้กับผมหนุ่มอาร์มคนเดิมและคุณพ่อทองแหล่นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับ เฮงๆรวยๆครับผม